ฮัลโหลทุกคน ปกติเอก็ใช้แป้งของ Babalah อยู่แล้วนะคะ แล้วตอนนี้นางออกตัวใหม่จ้า นี่เลย ซื้อมาใช้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลองใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย แล้วก็ชอบมากอีกแล้วค่ะ Babalah เนี่ยมันเป็นแบรนด์คุณภาพจริงๆนะเอาจริงๆ เพราะว่าเขาขายมา 6 ปีแล้วนะคะ ถ้าของไม่คุณภาพจริงเขาอยู่ไม่ได้นานขนาดนี้นะคะ และที่สำคัญตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าดาราใช้กันเยอะมากนะคะ ตัวนี้เขามีชื่อว่า Babalah Whitening Soft Cream นะคะ เป็นเนื้อ soft cream ที่แบบทาครั้งแรกครั้งเดียวอะตื่นเช้ามาคือเรารู้สึกได้แบบผิวแบบนุ่มมาก และพอเอใช้มาเรื่อยๆเนี่ยนะคะ รู้สึกได้เลยว่าหน้าเนี่ยมันกระจ่างใสขึ้นค่ะ เพราะว่าเขาเป็นตัวที่ฟื้นฟูในเรื่องของหน้าโทรมหน้าคล้ำโดยเฉพาะค่ะ และยิ่งใครนะมีพวกจุดด่างดำที่เรียกว่าเป็นรอยสิวอะไรอย่างเงี้ยคือมันหายยากใช่ปะกว่ามันจะจางใช้เวลานานใช่ปะแต่ใช้ตัวนี้นะคะ คือทาตอนคืนทาหนาๆได้เลยนะ ทาตอนกลางวันก็ทาบางๆ เป็นครีมบำรุงธรรมดาค่ะ เพราะถ้าเราทาหนาเป็น sleeping mask ตอนคืน จุดด่างดำพวกรอยสิวอะรอยดำรอยแดงอะจางแบบไวเวอร์เพื่อนๆอันนี้เรื่องจริงคือใช้มาแล้วนะคะ เพราะเอเป็นสิวค่อนข้างบ่อยเลยนะคะ แต่เดี๋ยวนี้คือไม่กลัวแล้วตั้งแต่มีตัวนี้นะคะ เอใช้แล้วชอบอย่างหนึ่งตรงที่เนื้อมันแบบบางเบามาก มันเป็น soft cream ไงทาแล้วมันจะแบบสบายผิวนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย
สำหรับในตอนเช้านะคะ ก็ทาบางๆก่อนแต่งหน้าค่ะ จะทำให้หน้าชุ่มชื้น เต่งตึง แล้วก็หน้าไม่แห้ง เครื่องสำอางก็จะติดง่ายติดทนค่ะ
ของเขามีคุณภาพจริงละค่ะ ครีมตัวนี้นะเอบอกก่อนเลยว่าสารสกัดเนี่ยเขาได้รับรางวัลการันตีถึง 3 ตัวด้วยกันค่ะ ยอมรับแล้วค่ะ ทุกวันนี้ติดตัวนี้มาก ติดเนื้อ soft cream อะค่ะ เพราะว่าเวลาเราทาเนี่ยเราชอบ feel ชอบผลลัพธ์มากๆเลยนะคะ หน้า bright หน้ากระจ่างใสแบบขั้นสุดจริงๆเนาะเวลาไปออกต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเอก็จะพกตัวเนี้ยตัวเดียวแล้วจบเลยนะคะ ขาดไม่ได้จริงๆ ต้องมาตลอดต้องทาตลอดอะตอนใช้แป้ง Babalah ก็ว่ามันเลิศแล้วใช่ปะแต่พอมาใช้เจ้า soft cream ตัวนี้นะคะ โอ้โห เลิศไม่แพ้กันจ้า เดี๋ยวนี้ไปไหนต้องมีนางติดตัวตลอดนะจ้า โดยเฉพาะต่างจังหวัดเนี่ยพกกระปุกเดียวคือจบเลยนะคะ แบรนด์ Babalah เขาขายมา 6 ปีแล้วจริง ของเขาคุณภาพจริงๆเนอะบอกแล้วว่าไม่งั้นอยู่ไม่ได้นานขนาดนี้นะคะ และยิ่งโควิดแบบนี้คือไม่มีแบรนด์ไหนเขาจะมาแตกลายของตัวใหม่ผลิตของตัวใหม่กันหรอกค่ะ คือเขาต้องมั่นใจจริงๆนะคะ แล้วเราอะพอได้ลองใช้รู้เลยค่ะว่าทำไมเขาถึงกล้าออกมาขายช่วงนี้ และทำไมดาราถึงใช้เยอะทำไมคนถึงแห่กันใช้เยอะจังนะคะ เราชอบผลลัพธ์ที่ได้มากๆเลย เพราะฉะนั้นนะคะใครดูอยู่นะรีบไปตำเลยตัวนี้คือดีมาก เพราะว่าตอนนี้นะคะ 1 กระปุกจากราคาเต็ม 1,290 เหลือเพียงแค่ 980 เองค่ะ แต่ถ้าใครซื้อ 2 กระปุกแบบนี้นะคะ ก็รับฟรีไปเลยค่ะกับแป้งบาบาร่าขนาด 7 กรัมอีก 1 ตลับค่ะ และถ้าใครซื้อ 3 กระปุกนะคะ ก็รับฟรีแป้งตลับบาบาร่า 7 กรัมไปอีก 2 ตลับเลยค่ะ ถ้าไม่อยากตกเทรนด์และอยากผิวดีเนี่ยต้องลองไปตำกันแล้วนะ ฝากไว้เลยของดีไอเทมเด็ดที่ทุกคนต้องลองให้ได้เลยค่ะ